เอาไปเลยส่วนลดพิเศษ 100,000 บาทครับเจ้าคันนี้ราคาเปิดตัวเกือบ3,700,000 บาทเลยนะครับถือว่าสวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับคันนี้อายุ10กว่าปีแล้วนะครับโฉม20จะตอบโจทย์ที่สุดและคุ้มค่าที่สุดณเวลานี้และที่สำคัญคันนี้ไม่เคยผ่านการติดแก๊สมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย <laughs> สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมไอ A-Car Premium เดี๋ยววันนี้เรามาพักรถ SUV กันไว้บ้างนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมีรถตู้อยากจะนำเสนอเพื่อนๆ1คันนะครับก็คือเจ้าคันนี้เลย Toyota Vellfire 2.4 ZG นะครับปี 2013 สำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังมองหารถตู้ดีๆไว้ใช้งานสัก1คันนะครับแต่ว่ามีงบประมาณที่จำกัดเพราะว่าถ้าเป็น Vellfire โฉม30 ปัจจุบันราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่1ล้านบวกๆเลยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยโฉม20 จะตอบโจทย์ที่สุดและคุ้มค่าที่สุดณเวลานี้เพราะว่าราคาที่ผมจะเสนอขายนะครับบอกไว้เลยว่า 800,000 บาทมีทอนอย่างแน่นอน คันนี้นะครับใช้งานมาแล้ว 150,000 กิโลเมตรนะครับแต่ว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแลรักษาง่ายนะครับแถมอะไหล่ของเขาเนี่ยก็ยังมีมากมายตามท้องตลาดนะครับและที่สำคัญคันนี้ไม่เคยผ่านการติดแก๊สมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย <laughs> ปัญหาเรื่องความร้อนและปัญหาจุกจิกต่างๆตัดทิ้งไปได้เลยนะครับส่วนระบบไฮบริดก็ตัดทิ้งไปได้เช่นเดียวกันเพราะว่าคันนี้น้ำมันล้วนนะครับ คันนี้ล่าสุดเพิ่งจะเช็คระยะ 150,000 กิโลเมตรมาเรียกได้ว่าท่านไหนที่นำเจ้าคันนี้ไปดูแลต่อเนี่ยสามารถใช้งานกันยาวๆหายห่วงเลยนะครับไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูรอบคันกันบ้างว่าจะมีสภาพสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ สภาพโดยรวมของเจ้าคันนี้เนี่ยยังอยู่ในสภาพที่สวยมากๆเลยนะครับเพราะว่าคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะครับ กันชนหน้าจะเป็นลาย ZG นะครับส่วนล้อแม็กเนี่ยจะเป็นขอบ18นิ้วมาพร้อมกับยางมิชลินไพมาซี่ปี 23 ดอกยังแน่นๆอยู่เลยนะครับใช้กันยาวๆส่วนประตูเนี่ยประตูหลังของเขาจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งเปิดและปิดนะครับรวมถึง ฝาท้ายของเขาเนี่ยก็เป็นระบบไฟฟ้าด้วยเช่นกันทั้งเปิดและปิดแถมฝาท้ายของเขาเนี่ยยังมีระบบ safety มาให้นะครับเกิดมีอะไรมาขัดประตูเนี่ยเขาจะหยุดให้อัตโนมัตินะครับ ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปรับชมภายในห้องโดยสารกันบ้างว่าจะมีสภาพสวยเดิมขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ สำหรับสภาพภายในของเจ้าคันนี้นะครับถือว่าสวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับคันนี้อายุ10กว่าปีแล้วนะครับภายในสภาพนี้ผมบอกได้เลยว่าหายากมากๆและก็อีกหนึ่งปัญหาเขาเรียกได้ว่าเป็น โรคเฉพาะตัวของ Vellfire โฉม20เนี่ยก็คือคอนโซลด้านหน้าของเขาเนี่ยชอบเหนียวนะครับแต่คันนี้ไม่เหนียวนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆรวมถึงพวงมาลัยเช่นเดียวกันหนังหุ้มพวงมาลัยของเขาเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ หัวเกียร์สวยงามคอนโซลปุ่มต่างๆไม่มีถลอกหรือแตกหักนะครับเบาะคู่หน้าเขาเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับมี Memory Seat มาให้พวงมาลัย Multi Function นะครับมี Cruise Control มาให้ที่สำคัญคันนี้มีกล้องหลังพร้อมเซ็นเซอร์หน้าหลังมาให้ด้วยนะครับส่วนจอกลางเนี่ยเจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนมาเป็นจอ Android เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนซันรูฟของเจ้าคันนี้จะมี2ตอนนะครับคือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นระบบ manual นะครับส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นเปิดไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แผงควบคุมตรงนี้เปิดประตูเปิดฝาท้ายเปิดสลูปใช้งานได้ครบครันนะครับไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปรับชมห้องผู้โดยสารตอนที่2กันบ้างว่าจะมีสภาพสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ <laughs>
อะไรวะ
สำหรับห้องผู้โดยสารแถวที่2ของเขานะครับเรียกได้ว่ามันค่อนข้างที่จะนั่งสบายมากๆเลยนะครับเพราะเบาะทั้ง2ตัวเนี่ยปรับไฟฟ้าได้นะครับปรับได้หลายทิศทางมากๆไม่ว่าเพื่อนๆจะเดินหน้าถอยหลังหรือเอนไปด้านหลังเนี่ยก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันน่องเราก็สามารถปรับให้ยืดขาได้นะครับเวลานั่งเดินทางไกลๆแล้วเนี่ยลดความปวดเมื่อยได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ออปชั่นต่างๆเขาก็ค่อนข้างที่จะจัดเต็มนะครับคันนี้มีแอร์หลังมาให้จอกลางใช้งานได้ปกตินะครับรวมถึงแผงควบคุมตรงนี้เราสามารถปรับความเร็วลมได้นะครับอุณหภูมิแอร์ก็ปรับได้เช่นเดียวกันรวมถึงเปิดซันรูฟ สำหรับเบาะแถวที่3นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่นั่งค่อนข้างจะสบายนะครับเพราะว่า เบาะของเขาเนี่ยสามารถปรับเอนหลังได้นะครับเวลาเพื่อนๆเดินทางไกลๆเนี่ยลดความปวดเมื่อยได้ดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเบาะแถวที่2เนี่ยเลื่อนเข้ามาจะชิดขาผมแล้วครับผมก็ยังนั่งได้สบายโดยที่ไม่อึดอัดใดๆเลย ตอนที่3มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปรับชมช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันบ้างว่าจะมีสภาพสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับช่องเก็บสัมภาระด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะให้มาประมาณนี้นะครับ ถือว่าพื้นที่ก็ กว้างพอสมควรเบาะสุดท้ายเพื่อนๆสามารถพับเก็บได้นะครับ หากเพื่อนๆมีสัมภาระที่ต้องขนเพิ่มเติม สำหรับราคานะครับเจ้าคันนี้ราคาเปิดตัวเกือบ3,700,000 บาทเลยนะครับแต่วันนี้ผมจะมาเสนอขายในราคาเรียกได้ว่า 800,000 บาทมีทอนอย่างแน่นอนปกติแล้วเนี่ยคันนี้หน้าร้านผมตั้งอยู่ 899,000 บาทนะครับแต่วันนี้ผมจะมาจัดส่วนลดพิเศษให้กับเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่เอาไปเลยส่วนลดพิเศษ 100,000 บาทเท่ากับคันนี้จะเหลือเพียงแค่ 799,000 บาทนะครับคันนี้เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับซื้อสดไม่มี VAT สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจ Vellfire คันนี้สามารถแอดไลน์มาคุยกับผมได้เลยนะครับที่ไลน์ @A-Car Premium สำหรับวันนี้สวัสดีครับ